สำหรับเรื่องความรักบอกเลยว่าไม่แผ่วจริงๆ และก็ไม่หมดโปรจริงๆสำหรับคู่นี้ก็คือคู่ของเต๋อฉันทวิชช์และก็ใหม่ดาวิกา ก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มเต๋อก็ไปนาดาวเอาท์ติ้ง สองพันยี่สิบสอง ที่ทะเลกับรุ่นน้องและเพื่อนๆในสังกัดนาดาว ไปหมากๆงานนี้นะคะ บอกเลยว่ากินเที่ยวเล่น และปาร์ตี้กันสนุกสนานแน่นอนว่าตอนนี้ก็กลับมาจาก outing เรียบร้อยแล้วเพื่อลุยงานต่อ แต่ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มเต๋อนั้นจะยังไม่ move on จากการไป outing เพราะเอาภาพมาอวดในทวิตเตอร์อยู่เลยสี่ภาพ ที่ถ่ายกับสกายและไอซ์พาริส พร้อมเขียนข้อความว่ายังไม่กลับนะรู้ยัง แฮชแท็กนาดาว outing สองพันยี่สิบสอง งานนี้นะคะ หวานใจอย่างใหม่ดาวิกา ก็ทนไม่ไหวต้องรีบมาคอมเมนต์บอกว่ากลับได้แล้วค่ะ ส่วนทางด้านของหนุ่มเต๋อเองก็ไม่รอช้ารีบตอบกลับด้วยความรักว่ากำลังพุ่งตัวไปครับ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และก็สาวใหม่ดาวิกา